สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอิฟเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทยในวันนี้ เริ่มต้นสัปดาห์คุณครูอิฟจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ของเล่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ของเล่น มีอะไรบ้างในวันนี้ที่คุณครูอิฟจะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จัก ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรู้จักกับของเล่นชนิดต่างๆ เรามาดูความหมายของของเล่นก่อนนะคะลูก ของเล่นเขาบอกว่าของเล่นที่ทำจากผ้าพลาสติก เช่นตุ๊กตาหรือของเล่นที่เป็นหุ่นยนต์หรือเป็นรถยนต์ มีประโยชน์ก็คือทำให้เด็กๆสนุกเพลิดเพลินใช่ไหมคะลูก และก็หลังจากการใช้งานแล้วหรือการเล่นแล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะ เด็กๆต้องรู้จักเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่เก็บให้เป็นระเบียบ วางระเกะระกะ เด็กๆอาจจะเหยียบแล้วก็หกล้ม เกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆ นี่ก็คือวิธีการเล่นของเล่นค่ะ เล่นแล้วต้องทำยังไงคะ ต้องรู้จักเก็บให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ เด็กๆเล่นของเล่นอยู่ที่บ้าน ของเล่นก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเล่นของเล่นอยู่ที่บ้าน มีของเล่นแบบไหนบ้างคะเด็กๆ อ่า มีไม้บล็อก เห็นไหมคะลูก อันนี้ก็คือของเล่นที่ทำจากไม้นั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็มีตัวต่อที่เป็นพลาสติกด้วยใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆเล่นอยู่ที่บ้าน อ่า แล้วก็มองชุดนักเรียนเมื่อไหร่จะเปิดโรงเรียนสักทีนะใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ตอนนี้เด็กๆก็เล่นของเล่นอยู่ที่บ้านไปก่อนนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูกันค่ะ เอ๊ะ แล้วที่บ้านเด็กๆมีของเล่นแบบไหนบ้าง เห็นไหมคะลูก ก็จะมีแตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะลูก ไม่ว่าจะทำด้วยไม้ ทำด้วยพลาสติก ทำด้วยผ้า เห็นไหมคะลูก ตุ๊กตาหมี นุ่มไหมคะ นุ่มมากเลยใช่ไหมคะ มีทั้งของแข็งแล้วก็ที่เป็นนุ่นที่ให้รู้ความรู้สึกนุ่มด้วยใช่ไหมคะลูก เด็กๆเล่นเด็กๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ เด็กๆเล่นแล้วก็ต้องรู้จักเก็บใช่ไหมเอ่ย เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เล่นของเล่นแล้วเด็กๆต้องเก็บด้วยตัวเองด้วยนะคะ คุณพี่ขอฝากด้วยค่ะ ของเล่นในวันนี้ ต่อไปเรามาดูกันค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ วันนี้แบบฝึกหัดภาษาไทยของเรา เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้าที่ สี่สิบสี่ มีสี่นำสี่นะคะลูก วันนี้เราจะเจอวันสงกรานต์ไทยค่ะ เด็กๆคะ เราเรียนผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันสำคัญของไทยเรา มีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูอิฟก็เลยจะพาเด็กๆมาดูวันสงกรานต์ของไทยกันเลยค่ะเด็กๆคะ เขาบอกว่า อ่านคำคล้องจองตามคุณครูนะคะ แล้วก็ลากเส้น ลากเส้นทางไปหาภาพที่ควรปฏิบัติในวันสงกรานต์นะคะ อีกครั้งนะคะ ฟังคำสั่งนะคะลูก เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่านคำคล้องจองตามครู และลากเส้นทางไปหาภาพที่ควรปฏิบัติในวันสงกรานต์ค่ะ ก่อนอื่นคุณครูอิฟจะพาเด็กๆมาอ่านคำคล้องจองกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ เขาบอกว่าในวันสงกรานต์ ญาติมาพบกัน รดน้ำผู้ใหญ่ แสนสุขใจเอ่ย ใช่ไหมคะเด็กๆ วันสงกรานต์เราก็จะไปทำการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันใช่ไหมคะ เด็กๆในวันสงกรานต์เพื่อทำอะไรคะ ขอพรผู้ใหญ่นั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆ เป็นวันรวมญาตินั่นเอง คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเด็กๆไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันนะคะ เราจะมาลากเส้นทางค่ะเด็กๆ วันสงกรานต์มีสองเส้นทางให้เด็กๆเลือก กิจกรรมในวันสงกรานต์เด็กๆจะทำอะไรนะ ดูภาพแรกเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปรดน้ำดำหัวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ และก็ขอพร คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็จะให้พรเด็กๆกลับมาใช่ไหมคะ หรือว่าภาพที่สองคะ เด็กๆเอาน้ำใส่ถุงแล้วก็ไปโยนใส่ผู้ใหญ่ได้หรือเปล่าเอ่ย ไปปาผู้ใหญ่ได้ไหมคะลูก ไม่ได้ใช่ไหมคะ กิจกรรมในวันสงกรานต์ที่เด็กๆควรจะปฏิบัติก็คือ เราลากเส้นเลยนะคะเด็กๆ ลากเส้นทาง เส้นทางที่เด็กๆจะต้องเลือกก็คือรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วคุณครูอิฟก็จะให้เด็กๆระบายสี อ่า นี่เลยค่ะ สองภาพนี้ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ คุณครูอิฟขอฝากด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันค่ะ แบบฝึกหัดของเราจบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ทำใบงานกันค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบใบงาน วิชาภาษาไทยวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นมานะคะ เช่นเคยค่ะ เด็กๆก็เขียนชื่อนามสกุลนามสกุลนะคะ แล้วก็อนุบาลสองทับอะไรเด็กๆเขียนด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้น รูปภาพให้ตรงกับภาพ อ่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะเด็กๆ ฟังอีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นรูปภาพให้ตรงกับคำนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ภาพไปหาภาพใช่ไหมคะลูก ให้โยงเส้นภาพไปหาคำ อ่า ให้ตรงกันใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านกันก่อนค่ะ เรามาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งแล้วอ่านคำกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งก็คือ คำว่า หออูหู หออูหู อ่า รูปหูก็ต้องคู่กับคำว่าหูใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สอง คำที่สอง อ่านว่า จมูกค่ะ จมูก อ่านว่าจมูกนะคะ เด็กๆ จออาจจะ มออูกอหมูก จมูกนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ภาพที่สาม คำที่สามของเราก็คือ มออือมือ มออือมือ อ่านว่ามือนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สี่ คำที่สี่ อ่านว่า ขออาขา ขออาขา อ่านว่าขานั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ภาพที่ห้า คำที่ห้า อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านว่า ตออาตา ตออาตา อ่านว่าตานั่นเองใช่ไหมคะ อ้าว ครบแล้ว ทีนี้เรามาโยงเส้นกันค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาโยงกันเลยนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง คำว่าอะไรคะ เด็กๆต้องโยงไปหาคำว่า หออูหูนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆโยงเสร็จหรือยังเอ่ย โยงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นข้อที่สอง รูปภาพก็คือจมูกใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ คำว่าจมูกอยู่ตรงไหนนะ เด็กๆโยงเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ภาพที่สาม อ่านว่า มออือมือนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆอ่านว่ามือ เด็กๆก็โยงเส้นได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ ภาพที่สี่ เป็นรูปขาใช่ไหมคะ คำว่าขาอยู่ตรงไหนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ที่นี่นี่เอง ขออาขาค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ห้าค่ะเด็กๆ สุดท้ายแล้วอ่ารูปอะไรคะ รูปตาใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นไปหาคำว่าโตอาตาใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย ใบงานของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆเสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยของคุณครูก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันก็ขอฝากเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ ล้างมือบ่อยๆ ปราศจากเชื้อโรคนะคะเด็กๆ ก่อนออกจากบ้านสิ่งที่ห้ามลืม เช่นเคยค่ะ เด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยเห็นไหมคะ เชื้อโรคเชื้อโควิดอยู่รอบกายเราเลย เพราะฉะนั้นเราต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเลยนะคะ เด็กๆ ห้ามลืมนะคะ คุณครูอิฟเป็นห่วงค่ะ สำหรับวันนี้ ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ